คนรักเขาง้อกันนะคะ เขาพยายามง้อกันทั้งวันอะ คนฝั่งขวามือรักคนฝั่งซ้ายมือมานานแล้วนะคะ แต่คนฝั่งซ้ายมือก็ไม่ใยดี คนฝั่งขวามือพยายามทุกทาง เห็นไหมคะ เห็นความพยายามของเขาไหม เห็นไหมคะ ความพยายามของความรัก รักเขา เขาไม่รัก พยายามเรียกหา เห็นไหมคะ รักเขา จ่อยไปเลยค่ะ จ่อยไปเลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ย เคยทำหมันแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า หมอไม่สามารถผ่าตัดไข่ออกได้นะคะ เถ้าแก่น้อยก็เลยยังมีฮอร์โมนนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ต้องทำการผ่าตัดอีกครั้งนะคะ ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดสูงมากๆค่ะ เพราะว่าจะต้องผ่าตัดเอาไข่ออกหนึ่งที่นะคะ และอีกที่หนึ่งคือการผ่าตัดซ่อมแซมผนังหน้าท้องนะคะ แม่ก็แพลนไว้ว่าน่าจะประมาณ ก็อยากจะแต่อยากจะทำให้เร็วที่สุดอะค่ะ ยังพูดไม่ได้ค่ะ คงต้องรอตัวเอง เก็บสตังค์สักพักหนึ่งก่อน แต่ก็คงจะรีบทำให้เร็วที่สุด เพราะว่า คุณหมอบอกว่าผนังหน้าท้องเนี่ยน่าจะเจ็บด้วยนะคะ น่าจะเจ็บด้วย ก็ยังตื้อเขาอยู่รักเขาค่ะ รักเขา รักเขานะคะ รักเขาจะขึ้นไปบนห้องพระแล้วค่ะ จะให้พระไปเป็นพยานความรักมั้ง ใครจะเป็นเท่าแก่สู่ขอให้เขาได้ดูสิ ขอสาวสาวก็ไม่สนใจ รักเขามากเลยรับเงินเนี่ยแม่ไม่ได้เปิดไฟนะคะเพราะว่าแม่กำลังจะไปทำงาน ก็เลยปิดไฟไว้กินข้าวอยู่ พยานรักอยู่บน บันไดกัน แม่ถ่ายให้ดูแค่แป๊บเดียวเนาะเพราะเดี๋ยวแม่จะต้องไปทำงานแล้วนะคะ ถ่ายความรักมาให้ดู เก๋ๆค่ะเก๋ๆ <laughs> โอเคนะคะ FC เดี๋ยวถ้ายังไงเย็นๆแม่มีเวลาแม่จะทำคลิปเพิ่มนะคะช่วงนี้เนี่ยคงจะต้องเร่งทำคลิปนิดนึง เนาะ ต้องขยันนิดนึงช่วงนี้ ลูกๆจะต้องผ่าตัดนะคะเท่าแก่น้อยเองจะต้องมีการผ่าตัดซ้ำซากเด็กๆจะต้องทำหมันผู้หญิงนะคะ10ตัวที่รอการทำหมันอยู่ก็คงจะไล่ๆทำเพราะฉะนั้นอะไรที่แม่มีรายได้ได้แม่จะต้องรีบทำนะคะเหมือนการถ่ายคลิปเหมือนกัน ต้องถ่ายได้เยอะๆหน่อยแต่ก็ต้องเอาที่มันมีสาระจริงๆนะคะ บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวแม่ต้องรีบไปทำงานแล้ว